พายมัสมั่นเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารไทยกับอาหารตะวันตก ซึ่งจะทำให้การเผยแพร่อาหารไทยสู่สากลทำได้ง่ายขึ้น แกงมัสมั่นเป็นแกงที่โด่งดังไปทั่วโลก มีรสชาติโดดเด่น การใช้กะทิสดหรือกะทิที่มีรสชาติและมีความใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด จะทำให้แกงมัสมั่นมีเอกลักษณ์แบบไทย
และพายมัสมั่นที่เราอยากให้คุณทำต้องมีหน้าตาแบบนี้ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการทำพายมัสมั่นก็คือข้อแรก ตัวพาย แป้งด้านนอกต้องกรอบ ด้านในต้องสุกพอดี ข้อ 2 ตัวมัสมั่นจะต้องผัดแห้ง เมื่อตัดออกมาจะต้องไม่แฉะเป็นน้ำข้อ 3 เนื้อที่อยู่ในไส้มัสมั่นจะต้องนุ่มไม่แข็งกระด้าง และข้อ 4 รสชาติของมัสมั่นจะต้องมีความเป็นไทยอย่างแท้จริง ขอให้ทุกคนออกมาลองชิมได้เลยครับ
ใจเย็นอยู่นี่
พกความมั่นใจมาล้วนๆเราไม่เคยทำแต่คนอีกสองคนก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
การทำพายมัสมั่นเนี่ยเราต้องคำนึงถึง 4 อย่างนะครับ ก็คือตัวแป้งพายข้างนอกนี่คือจะต้องกรอบนะครับร่วนแล้วข้างในเนี่ยต้องสุกได้ที่ด้วย
ร่วน
ไม่ใช่ว่าข้างนอกกรอบข้างในดิบเนี่ยไม่ได้นะตัวนี้
แต่นี่แหละคือความกดดันกับเด็ก
ข้อ2เนี่ยตัวไส้มัสมั่นเนี่ยต้องผัดแห้งเมื่อตัดออกมาตรงพายพอตัดมาจะได้ไม่แฉะเป็นน้ำมันต้องให้แห้งๆเลย นี่ไม่ใช่ทำแกงนะนี่มันคือทำพายต้องเป็นอย่างนั้นแล้วอย่างที่3เนี่ยต้องเอาเนื้อต้องเข้าหม้ออัดแรงดันเพราะฉะนั้นเนื้อในไส้เนี่ยมันถึงจะนุ่ม
ถูกต้อง
ที่สำคัญมากก็คือว่าเราให้เนื้อไป
ครับ
นะครับถ้าต้มในหม้อแรงดันเนี่ยแล้วต้มไม่ทันหนึ่งเนื้อนี่
ครับ ครับ
แห้ง
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเคี่ยวเนื้อ
ครับ
เราต้องมีรสชาติของทุกอย่างในมัสมั่นอยู่ในเนื้อถูกไหม
ไหม
ฉะนั้นเขาควรจะอัดแรงดันเนื้อ
ใช่
ด้วยกะทิแทนที่จะเป็นน้ำ
ครับซึ่ง
เพราะว่าถ้าคุณไม่ใส่กะทิไปคุณใช้เนื้อกับน้ำเนี่ยเอาออกมาเคี่ยวกับเครื่องแกงและกะทิเวลาไม่พอ
ครับ
ที่พอจะให้มันแห้งได้ พายมัสมั่นจะต้องมีรสหอมหวานมันของกะทิ แทรกอยู่ในเนื้อไส้พายมัสมั่น แต่ไส้พายจะแฉะไม่ได้อย่าลืมนะคะ ลงไปในแป้งพายชั้นล่างแล้วโดยที่ยังไม่เอาแป้งพายชั้นล่างไปอบก่อนถ้าสมมตินะคะ อย่างที่เห็นเขาทำเนี่ย คือการกรุแป้งที่ชั้นล่าง ใส่ไส้แล้วปิดแป้งชั้นบนแล้วอบเลย โอกาสที่แป้งชั้นล่างจะแฉะ มีมากพอสมควรทีเดียวล่ะ